สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ ป้าพรจะพามาชมนะคะ พวกนี้เป็น ตระกูลพวกยิมโนด่างนะคะ มันจะมี เมล็ดนะคะ คือฝักมันเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าอันนี้มันยังไม่แก่นะคะคุณผู้ชม แต่มันจะมีอยู่ ตอหนึ่งที่มันแก่แล้ว อันนี้แก่แล้วนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นเขียวๆนะคะ เขียวๆนี่คือหลอดนะคะ หลอดดื่มน้ำนี่นะคะแต่คราวนี้เราจะเอามันออกนะคะ
ผ่าซีกมาหุ้มไว้
เรา ผ่าซีกเรามาหุ้มไว้เพื่อกันนกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนกเขาก็จะมาเจาะกินนะคะเอาไปครอบอันนี้ต่อ
นี่ก็เริ่มสุกแล้วเนี่ยเราครอบไว้
ครอบไว้กันนกค่ะ เพราะนกมันเห็นสีแดงๆน่ากินเดี๋ยวมันจะมากินซะก่อนนะคะ อันนี้แก่แล้วนะคะ
แตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะแป๊บนึง เนี่ยมันเริ่มแตกแยะออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชมแก่จัดหมุนนะคะแค่เนี้ย
รู้แล้ว
หมุนนิดเดียวมันก็หลุดแล้วค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า มันแก่จัดนะคะคุณผู้ชมคะ ก็เดี๋ยว เราเก็บมาไว้ก่อนเดี๋ยวนกมันจะกินแล้วก็แก่ด้วยเดี๋ยวมันจะแตกแล้วเม็ดร่วงหมดนะคะ ก็เดี๋ยวเราเก็บแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแกะนะแกะเม็ดออกโอเค เก็บเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
เดี๋ยวพบกันใหม่
เดี๋ยวไปดู ขั้นตอนต่อไปค่ะ
เก็บผลของ แคคตัสมา ได้มา2ผลครับผลนี้ที่กำลังถืออยู่เนี่ยครับหมุนๆอยู่เนี่ยนะครับผลเล็กเนี่ย เป็นผลของ ยิมโนด่างนะครับยิมโนด่างเก็บมา น่ากว่าสัก3วันแล้วนะครับ วันนี้ได้เลิกจะต้องมาแกะเม็ดนะครับ แล้วก็ ไอ้ผลใหญ่เนี่ย นะฮะผลใหญ่เนี่ยเป็นผลของ โอพันเทียหนามโหดนะฮะ ผลของโอพันเทียหนามโหดจริงๆแล้วโอพันเทียเนี่ยมันจะหนามโหดหรือไร้หนามมันก็ จะลักษณะแบบนี้ครับเหมือนกันนี่คือผลของโอพันเทีย นะผลโอพันเทียนี่เป็นผลของยิมโนด่างเดี๋ยวเราเอาทีละอย่างนะครับแกะเอาโอพันเทียไปวางข้างนอกก่อนนะฮะ เราจะลองแกะผลของยิมโนด่างดูก่อนผ่าดู ฮะ ผ่าดูว่า มันจะมีเม็ดเยอะสักแค่ไหน ผลมันก็เหมือนผลแก้วมังกรโอ้โหเม็ดติดมาเต็มเลย โอ้เม็ดเล็กมากเลยครับ นี่ติดนิ้วมาเลยติดมีดไอ้ติดมีดมาเลยนะฮะ ตายแล้วเหนียวด้วยมันมีน้ำหวานมันเหมือนผลแก้วมังกร นี่ไง โอ้เยอะมากเลยครับเยอะมากเลย เยอะมากเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เม็ดเยอะมากเลยเดี๋ยวแกะลงมา จริงๆแล้วไปดูของพวกบรรดาสวนแคคตัสหลายๆสวนนะเขาจะใช้วิธีแกะลงไปในกระชอนเล็กๆเป็นผ้าขาวบางนะฮะ ใช้ผ้าขาวบางกรองเลย แต่ของเราเนี่ยไม่ได้มีไอ้ตรงนั้น นะครับไม่ได้มีผ้าขาวบางเดี๋ยว ตอนนั้นเราเคยใช้วิธีแกะเม็ดฟิกซึ่งเม็ดฟิกก็เล็กพอๆกันเนี่ยนะครับ เม็ดฟิกโหเยอะมากเลยนะครับฝักเดียวนี่เยอะมากเลยเนี่ย ตอนที่เราแกะเม็ดฟิกนะครับ เราใช้ ก็เม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็ใช้วิธีการ ใช้น้ำนะครับ เขย่าด้วยน้ำ นะเขย่าด้วยน้ำแล้วก็เม็ด มันก็จะจมลงก้นแก้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็ ค่อยๆเทเอาเฉพาะเม็ดที่ก้นแก้วนั้นออกมา เนี่ยเยอะมากเลยครับเนี่ย โอ้เยอะมากเยอะมาก นะฮะ ประมาณนี้นะครับนี่ยังไม่หมดที่ติดเปลือกก็มีอีกเดี๋ยวที่ติดเปลือกเอาไว้ที่หลัง นะฮะติดเปลือกไว้ที่หลัง เฮ้ยนี่เม็ดกระเด็นออกมาเนี่ย เม็ดนิดเดียวเอง เม็ดเล็กมากเลยนะครับเม็ดเล็กมากเลย นะเดี๋ยวเราจะเอาเม็ดเนี่ยครับไปใส่ใน แก้วน้ำนะครับ เอาแก้วน้ำเข้ามาใกล้ๆนี่ ใส่ในแก้วน้ำ นะ แล้วก็เขย่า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 นี่ครับ ใส่แก้วน้ำให้หมดนะครับ เนี่ยปรับกล้องยกสูงขึ้นนิดนึง นี่นะครับปรับกล้องยกสูงขึ้น ประมาณนี้นะ นี่ครับ แล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ใส่ลงไปในแก้วน้ำเลย ใส่ลงไปในแก้วน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวเม็ดเขาเนี่ยเม็ดเขาจะนอนก้น ถ้าลอยก็คือเม็ดเขาฝ่อใช้การไม่ได้ เอาลงไปให้หมดครับ ก็นี่เป็นหนึ่งวิธีให้เราครับไม่มีอุปกรณ์อะไรมากนะครับไม่มีผ้าขาวบางไม่มีอะไรแล้วก็เลยใช้วิธีนี้ นะครับ ใช้วิธีแล้วก็ ใช้ช้อนหรืออะไรก็กวนนะครับบี้ตรงนี้ให้เขาแตกให้ เนี่ยบี้ที่เป็นเนื้อนะครับให้แตกเอาเมล็ดออกมาให้หมดนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปบี้เอาเมล็ดออกมาจากเนื้อของเขาให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ชมใหม่ว่าพบกันอีกทีหนึ่งว่าหลังจากที่เรากรองเอาเทรินน้ำเอาที่เป็นเนื้อเยื่อออกไปหมดแล้วเนี่ยเหลือเม็ดเท่าไหร่ สักครู่ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราจะมาผ่า ฝักขอผลของโอพันเทียนะครับแล้วก็เตรียมแก้วน้ำมาอีกใบหนึ่งต่างหากนะครับ เราก็ผ่าเลยครับโอพันเทียนี่ผ่าครึ่งเลย ผ่าครึ่งเลยนะครับโอ้ยเหมือนแก้วมังกรเนื้อแดงเลย โอ้เนื้อสีสวยครับ เนื้ออย่างกับแก้วมังกรเลย แดงแป๊ดอย่างกับแก้วมังกรเลยนะครับ ลองดูถ้า เม็ดของโอพันเทียเราก็จะเขี่ยเอา เนื้อที่มันผสมเมล็ด ที่มันมีเมล็ดอัดแน่นอยู่ในเนื้อนะครับเหมือนแก้วมังกรเลยครับเนี่ยฮะ แล้วก็ใส่ลงไปในแก้วน้ำนะครับ โหน้ำแดงแป๊ดเลย ใส่ลงไปในแก้วนะฮะ เหลือแต่เปลือกแล้ว นะครับส่วนนี้ที่เป็นเนื้อแล้วก็มีเมล็ดเกาะอยู่ข้างใน นี่ใครเคยกินแก้วมังกรก็ นึกสภาพครับแบบนั้นเลยครับ แบบนั้นเลยกัดก้วมเข้าไปมีเม็ดดำๆเต็มไปหมดเลย นี่ฮะ แล้วเราก็ คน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 นะฮะ โอ้น้ำสีสวยเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปบี้เมล็ดออกจากเนื้อของเขาให้หมดนะครับ เดี๋ยวก็เอามาเทียบกันระหว่าง เมล็ดของโอพันเทียกับเมล็ดของยิมโนนะครับ โอเคครับสักครู่ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ แก้วขวานี่เป็นของยิมโนด่างนะครับน้ำใสนะครับแล้วก็เมล็ดเนี่ยที่เขาจมมันจะเป็น เมื่อกี้นี่คนน้ำให้มันหมุนนะครับมันก็จะเป็นตะกอนจมกันอยู่ตรงก้นนะครับเป็นก้อนเลยนะครับเมล็ดเล็กๆๆส่วนโอพันเทียมีเมล็ดเดียวเอง เนี่ยฮะลองบี้ดูแล้วเนี่ยมันไม่มี เม็ดมันไม่เล็กอะเม็ดมันใหญ่อะเนี่ยแล้วก็ทั้งผลเมื่อกี้นะครับ มีเม็ดเดียวเนี่ย นี่คือโอพันเทียครับมีเมล็ดเดียวเองนอกนั้นไม่ใช่เมล็ดนะเป็นเนื้อหมดเลยครับ นะฮะ โอพันเทียมีเมล็ดเดียวครับ นี่เองทั้งผลนะฮะมีเมล็ดเดียวนะโอพันเทียผลเบ้อเร่อเลยแต่มีเมล็ดอยู่เมล็ดเดียวเมล็ดใหญ่นะครับ ส่วนของยิมโนด่างเนี่ย เมล็ดเล็กๆๆๆจิ๋วๆๆเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยเมล็ดในแก้วขาวนะครับเมล็ดโอพันเทียเดี๋ยวเราวางไว้ข้างนอกเลย นะวางไว้นี่เลย นะแก้วนี้ก็โอเคเลย ทิ้งได้เลยนะครับส่วนแก้วของยิมโนด่าง เดี๋ยวเราจะไปรินเอาน้ำ กับส่วนที่เมล็ดที่มันฝ่อมันลอยอยู่เอาออกนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยพบกันอีกรอบนะครับ คุณผู้ชมครับ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่คือเม็ดของยิมโนด่างหนึ่งฝักนะครับ ฝักเล็กเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เม็ดเยอะเลยนะครับ หลายร้อยแล้วเนี่ย หลายร้อยนะครับเนี่ยฮะเกลื่อนก้นแก้วเลยนะครับ อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า 400 ถึง 500นะครับเนี่ยน่าจะนะ น่าจะนี่คือฝักเดียวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอา เมล็ดออกจากแก้วน้ำนะครับ แล้วก็มาผึ่งแห้งนะครับ สักครู่ครับ คุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วครับ ได้มาแล้วนะครับ อันนี้คือเม็ดยิมโนด่างนะครับ นี่ แล้วก็ไอเม็ดใหญ่นั่นก็คือ โอพันเทียนะครับ เมล็ดของโอพันเทียหนามโหดนะครับ อันนี้เมล็ดของยิมโนด่าง แกะออกมาหมดแล้วนะครับ อันนี้เนื้อของเขาที่เป็นปุยขาวๆนะฮะ มันบี้แล้วมันไม่แตกก็ต้องปล่อยตรงนี้ให้แห้งนะครับพอมันแห้งปั๊บเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเขี่ยเมล็ดออกมาได้ ส่วนเมล็ดที่ไม่มีเนื้อสีขาวปนอยู่นะก็ เดี๋ยวพอแห้งปั๊บก็จะร่วนเป็นแยกเป็นเมล็ดเดียวๆเดียวๆมาเลย เมล็ดเยอะมากนะครับ นี่คือฝักเดียวนะครับ ยิมโนด่างของเรา นะเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วพอมันแห้งแล้วเราก็จะเอาไปเพาะเมล็ดนะครับ โอเค ก็ขอบคุณนะครับที่ท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกท่านเป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมานะครับ ติดตามเข้ามาดูการ ปลูกการเพาะเลี้ยง แคคตัสของเรานะครับ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขทั้งครอบครัวครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ